ค่าไฟฟ้า จะไม่มีวันถูกเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโอ้โหได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างทำไมถึงมีคำนี้ออกมานะคะเราไปติดตามรายละเอียดเลยเพราะพาดหัวอย่างใหญ่เลยค่าไฟถูกไม่มีอีกแล้วกกพ.ชี้โอกาสต่ำกว่า4บาทต่อหน่วยนั้นยากติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานโดยคุณคมกฤษ ตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานนะคะได้เปิดเผยในงานสัมมนาวิชาการประจำปีโดยจัดที่สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในหัวข้อเรื่องวิกฤตพลังงานและแผนของประเทศว่าแนวโน้มอัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยรวมที่ประชาชนต้องจ่ายในระดับที่ต่ำกว่า4บาทต่อหน่วยนั้นคงจะไม่ได้เห็นกันอีกแล้วเนื่องจากเชื้อเพลิงมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยพึ่งพิงก๊าซอ่าวไทยเป็นเชื้อเพลิงราคาต่ำในสัดส่วนที่สูง 60% ได้ปรับลดลงจากปริมาณก๊าซที่จำกัดทั้งจากแหล่งเอราวัณและเมียนมาส่งผลให้ไทยมีการนำเข้ามากขึ้นจากต่างประเทศโดยเฉพาะรูปแบบก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ที่สูงขึ้นค่ะ สำหรับปัจจุบันนี้นะคะค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่า FT เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนั้นปรับเพิ่มขึ้น 68.66 สตางค์ต่อหน่วยเมื่อรวมค่าไฟฟ้าในไทยทำให้ค่าไฟเฉลี่ยต้องจ่ายอยู่ที่ 4 บาท 72 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งยอมรับว่าหากดูสถานการณ์ราคาพลังงานที่ยังคงมีทิศทางผันผวนแนวโน้มก็ยังคงต้องปรับตัวสูงขึ้นแต่จะมากน้อยเพียงใดอยู่ที่ปริมาณของก๊าซค่ะนั่นก็คือก๊าซในอ่าวไทยนั่นเองนะคะท่านผู้ชมคะโดยเฉพาะแหล่งเอราวัณที่จะเร่งบริหารจัดการให้การผลิตเพิ่มขึ้นมาสู่ระดับปกติประกอบกับขณะนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ได้แบ่งรับภาระค่าเชื้อเพลิงแทนประชาชนช่วงที่ผ่านมาแล้วเกือบ 100,000 ล้านบาทค่ะดังนั้นจึงเป็นที่มานะคะว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นค่าไฟที่ต่ำเหมือนที่เคยเป็นมาหรือค่าไฟที่ถูกเหมือนที่เคยเป็นมาอีกต่อไปแล้วในโลกไปข้างหน้านี้นี่คือคำกล่าวของทางเลขาธิการสำนักงานกกพ.นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆดังนั้นเราต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะคือประหยัดพลังงานในบ้านของเราไม่จำเป็นใช้ไฟดวงไหนก็ต้องปิดนะคะอย่าเปิดทิ้งไว้นะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามเรื่องของค่าไฟก็ต่อด้วยค่าก๊าซหุงต้มนะคะเรื่องของก๊าซหุงต้มวันนี้กระทรวงพลังงานเตรียมที่จะเสนอแนวทางช่วยเหลือให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเพื่ออนุมัติเพราะว่าจากการที่มีการปรับราคา ค่าไฟขึ้นแบบนี้นะคะมีแนวทางช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนดังต่อไปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเรื่องของเงินในกระเป๋าเรานะคะเรื่องค่าไฟฟ้าในบ้านเรานะคะเราต้องรู้นะคะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะพวกเรา แนวทางนะคะช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัย ก็คือ 1 เลยค่ะ กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า 92.04 สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ประกอบด้วยส่วนลดจากการเพิ่มขึ้นของค่า FT ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาจำนวน 23.38 สตางค์ต่อหน่วย และส่วนลดจากการเพิ่มขึ้นของค่า FT เดือนกันยายนถึงธันวาคมจำนวน 68.66 สตางค์ต่อหน่วย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็ช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพของผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นเวลา 4 เดือนก็คือตั้งแต่กันยายนจนถึงธันวาคมปีนี้นะคะสำหรับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 301 ถึง 500 หน่วยต่อเดือน ให้ส่วนลดจากการเพิ่มขึ้นของค่า FT เดือนกันยายนถึงธันวาคมแบบเป็นขั้นบันไดค่ะก็คือว่าจาก 15 ถึง 75% นะคะเป็นขั้นบันไดไล่ไป ทั้งนี้การดำเนินมาตรการตามแนวทางช่วยเหลือในกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 ซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ 80% ของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศ หรือคิดเป็น 89% ของผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยนะคะนอกจากนี้จะดำเนินการให้ครอบคลุมบ้านที่อยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของกฟผ.ด้วย และผู้ใช้ไฟฟ้าของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือด้วย นะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ทางคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่าที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะ จะมีการพิจารณาการบรรเทาผลกระทบจากค่าไฟงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม ที่ปรับขึ้นให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านไม่เกิน 500 หน่วยรวม 4 เดือน และก็มาตรการขยายระยะเวลาลดภาษีสรรพสามิตดีเซลที่ปัจจุบันปรับลด 5 บาทต่อลิตรจะสิ้นสุด 20 กันยายนนี้เพื่อดูแลค่าครองชีพประชาชนซึ่งล่าสุดออกมาแล้วตามที่รายงานเมื่อสักครู่มีการอนุมัติให้ยืดออกไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการลดภาษีสรรพสามิตดีเซลที่ปัจจุบันปรับลดลงไป 5 บาทต่อลิตรและให้สิ้นสุด 20 พฤศจิกายนค่ะและขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันค่ะ